สวัสดีครับเพื่อนๆต้อนรับเข้าสู่ทุนน้อยร้อยคลิปนะครับ ผมข้องใจครับก็เลยมาลองเล่นต่อนะครับตี 2กว่าตี 2:44นะครับเกือบจะตี 3นะครับ กดแบบเดิมแล้วเพื่อน มาเช็คไลน์ครับก็เป็นเริ่มวันใหม่แล้วนะครับมาเช็คไลน์ก่อนนะครับ ไลน์รายจ่ายนะครับอันนี้รอบแรกนะครับไลน์ มงกุฎช่อง1ช่อง5นะเพื่อน นะ อันนี้ผมลงในค่าแกน 85,000 นะครับ กด auto turbo นะครับยาวๆนะครับอันนี้ผมมาลองไปไล่ดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงมั่ง โอ้สิงโตมา เรียบร้อยครับหมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปหน้าเลยนะเพื่อน เมื่อวานเล่นไม่จ่ายเลยนะครับมาช่วงบ่ายครับมาเพื่อนมาลองหน้ามงกุฎช่อง2ช่อง5ครับ เปิดได้เป็นบาร์50ครับเช็คไลน์ครับเช็คไลน์ โอ้ สุดยอดเพื่อนเต็มเครื่องเลยครับ big win ครับ โอ้เริ่มต้นด้วยสวยครับ ลายที่2มงกุฎช่อง2ช่อง5ดูสิจะรอดไหมครับ ไม่ค่อยจ่ายนะเพื่อน ดูดยับเลยครับ โอ้วาย2ตัว เกือบเต็มแถวครับเอาหุ่นต่อครับ ต่อด้วยดาบเลยเพื่อนเห็นแล้ว มีอะไรไหมไม่มี3คอมโบ เจกัน ต่อด้วยโล่ มีอะไรไหมเพื่อน ดาบไม่ลง สวยครับ2คอมโบ ดาบมาไหมช่อง3โอ้โหสลับช่องเลข โอ้สวยครับเกือบเต็มอีกแล้ว รู้สึกลายมงกุฎช่อง2ช่อง5นี่ ลายเกือบเต็มนะครับ แล้วพอดูดก็ดูดเยอะเหมือนกันนะ แล้วเมื่อกี้เห็นไหมเพื่อนตอนเปิดเกมครับสวยเลยนะ5แถว2ลายครับ เป็นรูปพีระมิด ใช้ได้ครับใช้ได้เวลานี้ นะ ไม่เหมือนกับลายแรกนะครับโอ้โหแป๊บเดียวหมดเลย โลมาไหมเพื่อน ไม่มา อันนี้ผมมาเล่นเช็คลายก่อนนะครับของวันนี้นะวันอาทิตย์นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเช็คลายนะครับ ก็เช็คเบ็ดไปในตัวนะครับว่าเบ็ดไหนเบ็ดล่างมาไหมนะ โอ้สวยครับชุดนี้ ทหาร ได้เจอกันครับ รู้สึกหน้านี้เล่นประมาณ2 นาทีกว่าแล้วนะครับ โอ้เจอกันครับ มีคอมโบอีกไหม ไปต่อเพื่อนไปต่อครับ เนี่ยเพื่อนลองสังเกตดูนะครับนะครับจ่ายสวยๆนะครับเล่นได้นานนะครับ เดี๋ยวลองดูครับยังเหลืออีกหน้าหนึ่งครับ นี่ลองหน้านี้ก่อน เจอกันเกือบเต็มดาบ ดาบเกือบสวยครับโล่มาไหม โอ้โห ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ไปต่อครับเพื่อนเช็คไลน์ครับเช็คไลน์ แต่เมื่อวานนะครับเล่นไม่เข้าเลยนะครับตั้งแต่ตอนบ่ายไปจนถึง4 ทุ่มนะผมลองเล่นดูผมไม่เข้าเลยครับ ทุน100 200ก็หมดครับ กดยังไงก็ไม่เข้าครับ โบนัสลงก็ไม่รอดเพื่อนสุดท้ายก็หมดครับ ดูดเหมือนเดิม ดาบช่องแรก แถวที่2นะเมื่อกี้แต่มาสวยแล้วครับดาบมาแถว องุ่นต่อแล้วเพื่อน เจกันมาไหม โอ้ยองุ่นมาครับ ไปต่อครับโอ้ยเต็มหน้าครับเจกัน อึ๊บโอ้ยวายไม่ดึงโอ้ยไดโลครับสวยอยู่ สิงโต ขาดโล่ตัวเดียวครับ เอาแล้วครับดูอีกแล้วครับ ดูอีกแล้ว เหลือ5แล้วเพื่อนจะไหวไหมแตกอีกแล้วครับได้อยู่ สวยครับสวยครับ เดี๋ยวรอลุ้นอีกหน้านะครับหน้าองุ่นครับว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดูนะครับ ผมมาเล่นตี 2นะตี 2กว่าเรียบร้อยเพื่อนหมดเหมือนเดิม โอ้แต่ว่านานอยู่ครับ4 นาทีกว่านะครับรอบหน้ามงกุฎช่อง2ช่อง5โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองหน้าสุดท้ายนะครับหน้าลายองุ่นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพื่อน เดี๋ยวครับแป๊บนึงขอเปลี่ยนหน้าแป๊บนึงครับ มาครับหน้าองุ่นเพื่อน กดเหมือนเดิมครับ auto turbo ยาวๆครับ บาท50ไปกันเลย Combo ได้อยู่2 combo บาท50หมุน2ตาได้แค่50 ตังค์โอ้โห เจอกัน ต่อด้วยดาบครับชุดนี้สวยอยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ โอเค combo สวยอยู่นะนางุ่นครับ อุ้ยมงกุฎ เสียดาย โลก็เสียดายครับ ดูสิ ต่อเลยเพื่อน โอ้ยวายสองตัว ได้สามช่องสามช่องเนี้ยนะเพื่อน นางุ่น สวยครับ มีอะไรต่อไหมไม่มี ปึ๊บโอ้โลสวยครับ สามแถว ไม่มีอะไรมาต่ออีกแล้ว วันสามช่องสามช่องโอ้ยวายสวยครับ ไม่เข้าเพื่อนมงกุฎโอ้โห จ่ายสวยครับจ่ายสวยอยู่ รู้นะว่ามันจะนานไหมนะครับ ตอนนี้นะครับหน้า จากที่สังเกตครับหน้า องุ่นกับหน้ามงกุฎช่อง2ช่อง5นะ จ่าย การฟันใช้ได้นะครับรายจ่ายอะไร เดี๋ยวมาลุ้นระยะ จ่ายสวยครับหน้านี้นะแต่ว่าระยะจะสั้นไปหน่อยนะครับ2 นาทีกว่าเองครับ ไม่เหมือนหน้า มงกุฎช่อง2ช่อง5นะครับเมื่อกี้ ได้นานเกือบ5 นาทีครับ อีกแล้วเพื่อนอาการเดิมเลยครับ คือก็ลองนะเพิ่มทุนเพิ่มอะไร แต่ลองเบ็ดก็เหมือนเดิมมันผิดมันต้องมีอะไรสักอย่างมั้งเยอะ นึกไม่ออกเลยครับ ไปจะแก้ยังไงดี เอาไงดีเพื่อน ผมตันแล้วนะตอนนี้ ไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วครับ ถ้าแก80,000ก็เล่นแล้วเมื่อกี้ มา85,000ลงคลิปก็ยังเสียอีกนะเพื่อน เป็ดต่ำไม่จ่ายครับขนาดเป็ดต่ำยังไม่จ่ายเลย เอาไงดี ผมว่าเราลองมาเล่นสลับกันไหมเพื่อน เมื่อกี้เราเล่น auto turbo แต่ว่าไม่ได้ตั้งค่า นึกถึงสูตรอมตะซูเปอร์โนวาเพื่อน ใส่เลข999ครับ ผมว่าเรานำมาลองใส่เลขดีกว่านะเพื่อน ใส่เลขกันไปครับลองเปลี่ยนดูนะเพื่อนอย่าไปยึดติดนะครับนะ เพื่อนแต่ละสูตรนะครับมันใช้ได้จริงนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ย พอมันใช้ไม่ได้เราอย่าไปยึดติดกับมันนะครับว่าเราต้อง เล่นตามสูตรต้องกดแบบนี้ไหมนะเพื่อนเราต้องเล่นเลขแปรท่านะเพื่อนนะ เดี๋ยว รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะว่าจะเริ่มยังไงดี เลือกหน้าเดี๋ยวผมขอเลือกหน้าลายมงกุฎช่อง2ช่อง5แล้วกันนะครับ นะ ลงทุนใหม่นะ อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เล่นอยู่ในช่วงค่าเกณฑ์นี่ครับ แต่5 90,000 กว่าเนี่ยครับเกือบแสนนะ แล้วก็จะตั้งค่านะเป็น999นะครับรอบนี้ auto turbo ตั้งค่า999ดูนะครับ ว่าเมื่อกี้ดูแล้วนะครับ หน้าองุ่นกับหน้ามงกุฎนะ มันฟันได้เลยครับนะ ตัวความถี่ในการฟันกันอะไรนะครับได้กันครับแต่มาวัดกันที่ระยะเวลาครับนะเมื่อกี้ หน้ามงกุฎช่อง2ช่อง5นะครับฟันนานนะครับ4 นาทีเกือบ5แต่ว่าหน้าองุ่นก็ฟันสวยนะครับแต่ว่า ระยะมันสั้นนะครับได้แค่2 นาทีกว่านะครับผมเลยขอเลือกเป็นหน้าโน้ตกันนะครับ มาเพื่อนมาลองกันใหม่ครับ หน้ามงกุฎช่อง2ช่อง5 auto turbo ตั้งค่า999ครับ จะเป็นไงบ้าง โอ้โหโบนัสมา2 ตัวอีกแล้วจะเป็นไงครับรอบนี้โอ้ เสียดายครับไม่เต็มหน้าครับ มาแค่อย่างละ3แถว ไปต่อครับโอ้ดาบเกือบสวยเพื่อน ลองดูนะเพื่อนลองเปลี่ยนวิธีการเล่นดูนะครับถ้าเราเล่นยังไงแล้วมันกดยังไงแล้วก็ยังไม่มาเพื่อนลองนึกถึงนะครับการเปลี่ยนแปลงดูครับลองสลับเล่นดูนะครับ จากไม่ใส่ค่าก็ลองมาใส่ค่าดูนะครับ เพราะผมมันนึกได้ผมยังมีอีกสูตรนะซูเปอร์โนวานะครับอมตะนะ999นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยลองนำมา รวมผสมกันนะครับในค่าเกณฑ์ 85,000 นะครับ เดี๋ยวเป็นนี้ครับสูตรค่าเกณฑ์ผมขอเรียกเป็นตัวเลขสั้นๆแล้วกันนะครับ 85,000 ก็8885นี่กันนะเพื่อน 10,000 ก็100,000 ก็100ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะมันชื่อมันจะยาวเกินนะครับตามนี้เพื่อน ดูกันต่อครับ โอ้ดาบสวยอยู่ครับ โล่ครับ ว่าไงครับมีอะไรต่อไหมเพื่อน ดาบ ดูสิครับจะไปได้สุดแค่ไหนโอ้ ได้ครับโล่ต่อครับ ออกอีกแล้วครับ3ช่องอีกแล้วจะไหวไหมเนี่ย สูตรอมตะผมซูเปอร์โนวานะครับ แต่นำมาเล่นในค่าแกน80,000กว่านะเพื่อน ค่าแกน85นะครับ ตั้งชื่อละ เรียกสั้นๆดีกว่าครับ ซื้อยามันน่าเบื่ออ่ะ ไปต่อครับ ผมลองเล่นมันไม่เข้าเลย <laughs> เนี่ยครับก็เลยมันคาใจก็เลยลุกขึ้นมาเล่นกันตอนตีสามตีสองตีสามกว่าเนี่ยครับ ก็เปลี่ยนวันแล้วนะครับก็เลยมาลองเช็คไลน์ใหม่เลยนะครับเพราะว่ามันข้ามวันแล้วนะมันได้วันต่อวันนะครับไลน์ นี่ครับ เมื่อกี้ก็ลองเช็คแล้วก็ได้หน้าเลยครับแต่ว่ามาใส่ค่า99แทนนะครับ ลองสลับนะครับเพื่อนเราเปลี่ยนวิธีการเล่นการกดนะครับ นะ บางทีก็เราเคยเล่นเทอร์โบเปลี่ยนมาเป็นกดมือไปตกก็ได้นะครับ จากเล่นไปตกธรรมดาก็มาใส่เทอร์โบนะครับจากเล่นไปตั้งค่าก็มาใส่ค่าดูนะครับเพื่อน ตัวเลขก็ผมไม่แน่ใจนะ บางคนก็เลข10เลข20มั่ง50มั่งนะครับแล้วแต่บางทีก็9 9 9 9 9 7 9แต่ผมขอเลือกไป999นะเพราะมันตรงกับสูตรของผมครับซูเปอร์โนวานะเพื่อน ดูครับจะไหวไหมนะครับซูเปอร์โนวาของผม ลงมาอยู่ในค่าเกรด85เหลือ9 บาท ยังไม่ไปไหนเลยเพื่อน กลัวเมียปอดเปี้ยนนะต่อด้วยองุ่นครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะสั้นจะยาวนะครับ แต่ที่แน่ๆนะเพื่อนลองเปลี่ยนวิธีการเล่นดูนะครับนะอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ เทอร์โบก็มาเปลี่ยนเป็นกดธรรมดาโอ้สวยครับตัวนี้โล่5แถว ถึงมันจะอาจจะไม่ตื่นเต้นอะไรมากมายนะครับเพราะเราทุนน้อยนะเพื่อน นะครับ ทุนน้อยแต่มันก็แตกก็ได้เงินเหมือนกันนะเพื่อนนะ เงินเหมือนกันครับจะมากจะน้อยนะครับเพื่อน ได้ก็ทำถอนกันนะครับ นะ อันนี้เราเล่นมาดูมาเช็คลายก่อนนะครับ โอ้สวย5แถวแล้วครับ รู้สึกพอเราใส่ตั้งค่ารู้สึกจะมาดีนะครับ ระยะเวลาการเล่นก็นานขึ้นนะเพื่อน จากที่เมื่อกี้เห็นไหมครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปด โอ้ คอโบสีมาไหม ยังไม่มาคอโบสี เพื่อนครับลองดูครับลองเปลี่ยนดูครับวิธีกดการเล่นนะครับนะสลับดูนะครับ จากไม่ใส่ค่าก็ลองใส่ค่าดูนะครับแต่เรื่องตัวเลขนี้แล้วแต่ชอบเลยเพื่อนชอบเลขไหนนะครับ 999 989 979มันมีหลายเลขนะครับก็ตั้งแต่0ถึง999ครับเพื่อน บางคนก็ใส่เลข10อุ้ยตรงนี้ ขาดไปช่วงเดียวครับเสียดายจัง ต่อเดโลเพื่อน วายตัวสุดท้ายรออยู่แล้วครับติดกับโล่เมื่อกี้ ไปต่อครับ มีอะไรต่อไหมเพื่อนเจอกันต่อครับ โคโบ2โคโบ3มาไหม ไม่มาครับ มาลุ้นกันเพื่อนจะไปรอดไหมนะครับ กับสูตรซุปเปอร์โนวานะครับ ลงมาอยู่ในคาแกน8885 ฮึบ โอ้ เหลือบาทกว่าเพื่อนแต่ให้เฉยครับเหลือ0 บาทเพื่อนไหวไหมเนี่ย <laughs> อะไรจากขนาดนั้นครับโรม่า วัดใจเหลือเกินครับ โอ้โหมาจนได้ครับ free spin เพื่อน เมื่อกี้เพื่อนไม่ต้องตกใจนะครับที่มันพามันเบลอๆไปแป๊บหนึ่ง อาการเดิมครับ <laughs> เมมผมเต็มครับผมก็เลยลบแล้วก็หยุดก่อน แล้วก็มาใส่ใหม่นะครับ สวยครับ โอ้ เพื่อนดูยอดเงินสิครับ ทั้งหมดนี่ไปต่อไม่ได้เลยเพื่อนโอ้โหแตกให้เฉยครับเข้า free spin ด้วย และ free spin ก็แตกอีกด้วยครับดูสิ5 แถวรัวๆเลยเพื่อน ดาบเสียดายจังโอ้ได้อยู่ครับเจอกันโอ้องุ่นมาเสียดายเอ้า โอ้ยทำไมดาบอ๋อ ทำไมมาตอนนี้ครับดาบ ทำไมไม่มาก่อนหน้าสิงโต ได้อยู่ครับโลครับโลไม่เต็มก็โอเคครับมีอะไรต่อไหมดาบครับ โอ้เจกันเต็มเพื่อนอิงขาตัวเดียวเพื่อนตรงกลางอ่ะเสียดายจัง โอเคครับโล โอ้ดูสิเพื่อนเงินจะเหลือ0 บาทครับ เข้าไปสปินได้30ไปไม่ได้ครับ นี่แหละครับ ซุปเปอร์โนวาครับ999นะครับ ทำงานเลยเพื่อนตอนนี้ โอ้โหจากเมื่อวานนะเล่นไม่เข้าอะไรเลย เดี๋ยวผมมาลองนึกดูนะก็วิเคราะห์ สังเกตแล้วก็ จำมาจาก เพื่อนๆนะครับ ที่เล่นแล้วก็จาก ช่องอื่นนะครับที่เขาเล่นกัน เมื่อวานก็หลายช่องนะเล่นไม่ได้นะครับ ที่ดูมานะมาช่วงเย็นช่วงบ่ายนะครับเนี่ยผมก็เลยคาใจมาลองเล่นตี 2ตี 3นะครับแต่ลองยังเหมือนเดิมครับ ก็เลยมาลองเนี่ยเปลี่ยนมาใส่ตั้งค่านะ999ดูนะเพื่อน แต่ไม่ใช่เพื่อนๆจะมาตามผมเลยนะครับ ใส่999ด้วยไม่ใช่นะครับเพื่อนเพื่อนลองนึกดูว่า เราเคยเล่นแบบนี้มันไม่แตกนะเราลองสลับเล่นดูนะครับ จะตั้งค่า จากตั้งค่าก็ มาไม่ตั้งค่านะแต่ถ้าไม่เคยตั้งค่าก็ลองใส่ค่าเข้าไปโอ้โบนัส มาแล้วเพื่อนโบนัส โผล่มาแล้วครับโผล่มาแล้ว ว่าเดี๋ยวมันจะมาโอ้สิงโตมาแล้วเพื่อนเกือบเต็มเลยครับ โอ้วายก็มาครับโอ้ยโล่ โล่ไม่เต็มเสียดายครับ ว่าไงครับ ไหวไหมเนี่ย ลืมบอกครับตอนนี้เราอยู่ที่83แล้วนะครับ ออกจากฟรีเกมนะครับเพิ่มเบ็ดนะเพื่อน ดูถ้าวันอาทิตย์นี้จะเป็นวันอาห้านะเพื่อน ของเราแล้วครับ อันนี้ผมมาเช็คไลน์นะครับ เช็คดูเช็ควิธีการเล่นนะครับว่าจะเล่นแบบไหนดีนะครับ เพื่อนๆก็ลองเช็คกันได้นะเพื่อน นะ ลองเลือกลายดูนะครับว่าเป็นลายไหนของเพื่อนแตกนะครับก็เล่นลายนั้นนะ ของผมวันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเมื่อวานเป็นลายหน้าหุ่นวันนี้เป็นลายหน้ามงกุฎ25นะครับ แต่ไม่รู้มันจะแตกไหมนะครับตอนนี้ เหลืออยู่16อีกแล้ว มาแล้วไปวินครับ สวยครับชุดนี้ ดูไม่ทันเมื่อกี้อะไรตก ดาบ เกือบสวยครับ ขึ้นมาเป็น49แล้วเพื่อนโอ้โหเมื่อกี้เห็นไหมครับก่อนเข้าฟรีเกมเหลือแค่0 บาทเพื่อนโอ้โหสุดอมตะครับฟันยังไงก็ไม่ตายครับ เข้าฟรีเกมช็อตตูมเดียวเราจะมา30นะครับ อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับเพื่อน นะพอเราทุนน้อยนะครับไม่เหมือน ทุน1,200เล่นเป็นหนักๆแตกหนักๆนะครับ แต่ เล่นเป็นแนวทางแล้วกันนะครับดูเป็นแนวทางแล้วกันนะเพื่อน ก็ไป ผสมผสานนะ กับทุนของเพื่อนก็ได้นะครับถ้าใครทุนเยอะ ลองดูนะครับเช็คไลน์ก่อนเพื่อนลองทุนก่อน เพื่อรอบต่อไปเราจะได้วัดกันเลยนะครับ เจอหมูหรือจานะ นี่ก็ดูเรื่อยๆนะครับจะไปถึงไหนนะครับ เจอกันสิงโตโอ้โห ถ้าสิงโตมาสวยเลยครับเพื่อนสาวลายห้าแถว ผมก็ง่วงนอน <laughs> ยังง่วงนอนอยู่เลยเพื่อน งงงงงง ได้เจอกันต่อครับโลมาไหมโอ้โลมาสวยครับ คอมโบต่อไหม ใจสวยใจสวยครับ เนี่ยเพื่อนนะ โอเคครับมาแล้วครับน่าเจอกัน แต่ว่าไม่เต็มรอบนี้ เอาเพื่อน ทุกคนโอ้โบนัสใหม่แล้วครับ สวยครับตรงนี้โอ้ย2ลายครับโลสวยสวย แต่น่าจะไม่เต็มนะถ้าเต็มมันอยู่ที่ประมาณ30ประมาณ2ลายมันน่าจะได้บิ๊กวิน โลรอเลยเพื่อนเต็มอีกแล้วครับ เอ ทำไมมาแตกรัวแบบนี้ครับเพื่อนสูตรซูเปอร์โนวาหรือว่ามันกำลังจะหมดเวลาแล้วครับ อ้าววายโอ้ยเกือบเต็มครับ ต่อด้วยองุ่นโลต่อเพื่อน free spin จะมาไหมเพื่อนลุ้นกัน เอ้ยเสียดายครับ big win อีกรอบครับ ลุ้นกันต่อเพื่อนนะขึ้นมา100 กว่าแล้วนะครับ เห็นไหมเพื่อน มันต้องมีสักลายที่มันแตกนะครับ อย่างที่บอกแต่แล้วก็อีกอย่างก็คือ เราต้องรู้จักเปลี่ยนนะเพื่อน ไม่ใช่อยู่จำเจนะกดแบบจำเจนะ กดแบบเดิมแบบเดิมนะครับลองเปลี่ยนบ้างนะครับนี่ผมก็ลองเปลี่ยนแล้วนะ ผมเล่นไม่ตั้งค่าเลย ผมลองมาใส่ค่านะผมลองนึกถึงไอ้สูตรซูเปอร์โนวา999ผมไม่ได้ลองเล่นนานแล้วนะ ใช้ได้ครับใช้ได้อยู่ โอเค เสียดายครับ ลองดูกันนะเพื่อน ทุกคนมี skill ครับเพื่อนอย่างที่บอกแหละครับลองค้นหานะครับแล้วเพื่อนจะเจอนะครับ พอเพื่อนเจอแล้ว ทำซ้ำๆเรื่อยๆนะครับจะชำนาญแล้วครับวันนี้ ผมก็นานเหมือนกันนะผมจะ เช็คไลน์เช็คอะไรนะครับ หาวิธี นะ ปึ๊บ ปึ๊บ เวลาก็เยอะนะครับ20 กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนนะเพื่อน ปึ๊บมาไหมโบนัสมาแล้วเพื่อน2 ตัว 3 ตัว มาไม่ตรงใจสักทีนะครับ จะมาไหมเนี่ย ยั่ว มายั่วจังแล้วนะ นาที2 ตัวตัว2 ตัว3 ตัวแล้วครับ โลมาไหมโลโอ้ย ทำไมไม่เอาโบนัสมาด้วยเสือ ได้อยู่นะ จะมาไหมเนี่ย มาที2 ตัว 1 ตัวอุ้ยโอ้ยเสียดายครับทหาร โอ้ยมาไหม โอ้ยเพื่อนว่า อยู่ตรงกลางบอกทหารทำไมไม่แยกกันอยู่ ตึ๊บ เต็มหน้าแล้วครับ สวยสวย ไปต่อครับ เอางุ่นเต็มอีกแล้วเพื่อน โอเคนะเพื่อน ผมว่าน่าจะหมดแล้วละครับ ถ้าไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเพื่อน นะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับลองเปลี่ยนสลับกันเล่นดูนะครับเพื่อน เอา โอ้โหมาจนนาทีสุดท้ายเพื่อน โบนัสเข้า <laughs> แล้วผมว่ากำลังจะลาเพื่อนแล้วก็จะปิดแล้วไม่ไหวง่วงนอนครับ เมื่อกี้ลามันตก ช่อง2 1 2แล้วลงล่าง ลายนี้ผมเคยเจอแล้วนะเมื่อวานแต่ว่า มันไปอยู่ช่อง1นะแต่นี่มันอยู่ช่อง2นะครับเพราะเมื่อวานมันอยู่ช่อง1ผมลองกดแล้วนะ ผมกดลงช่อง1รัวๆเลยครับ ผมไม่เลื่อนเลยนะเดี๋ยวรอบนี้มาลองช่อง2ผมจะลองกด2รัวๆดูนะครับอาจจะติดไหม นะครับ ว่าผมเจอรอบนะครับลายแบบนี้ลายเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละช่องเมื่อวานอยู่ช่องหนึ่ง ผมกดหนึ่งรัวๆเลยนะครับคือเลือกแต่ซ้ายสุดนะครับแต่นี้มันมา ลงอยู่ช่องสองผมจะกด อันกลางนะครับ ยาวเลยนะครับ ดูว่าจะผลเป็นยังไงมาเพื่อน โอเคครับดาบเดียวว่าไง หลบโดจริงๆซ้ำเพื่อนกลัวอะไร เอาอีกแล้ว3 ดาบแล้วเอาไงโห เจอโล่จนได้เพื่อน ส่วนที่ว่าผมได้โอ้โล่โอ้ส่งโล่เลยครับรอบนี้ จะไหวไหมเนี่ย มาแล้วครับกลางต่ออย่างเดียวเลยผมครับ ซ้ำโอ้เรียบร้อยเพื่อน <laughs> โอ้ไม่เป็นไปอย่างที่คิดครับ9327ครับเทพโลครับเพื่อน <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาใหม่นะครับคัมภีร์ปราบสิงโต เพราะว่าร้านนี้ผมยังไม่เคยเจอนะเพื่อน2 วันแล้วนะตั้งแต่ที่ผมเผยว่าผมไม่เจอสิงโตเลยนะครับ นะ แล้วก็ผมมาเมื่อวานเนี่ยเจอก็โอ้ลายใหม่มาเลยครับเป็นลายโบนัสตกลงมาใหม่นะครับ วันนี้ก็เนี่ยเจออีกแล้ว มาตกลายใหม่ๆแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนนะครับแล้วผมจะมาหาวิธีบอกให้นะครับ ว่าตกแบบนี้ฟันยังไงนะเพื่อน ตกลายเฉียงตกตัววีแล้วเจอกันใหม่เพื่อน